ครับตอนนี้ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งหลังจากลงวันที่28แล้ว ครับเอาปลา29ก็บ่ได้รายงานผล สิไปเอาเงิน50,000บ่ไง ก็วินาทีสุดท้ายก็เหยียบมันได้แล้วได้อ้ายมันขึ้นมาซื้อร่องได้น้องมันขึ้นมามึงดู จิกสักจิกสิได้เป็นจิกสักจิกแล้วเว้ย <laughs> อันนี้ปลาจีนล้วนๆครับปลาจีนล้วนๆไส้นี่ครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับ ครับเอาออกมาลงครับเจ็ดจากแดงยักน้อย ครับเอาสิลงอีกวันที่9เดือน สิงหากันยาเดือนกันยาครับวันที่9กันยา ปลาซุ่มนี่ก็ที่ ฟื้นตัวได้พอดีเสี้ยนปลาจีนก็จังคอย มาล่องเงียเจ้าของเบิ้งครับ มื้อนี้วันที่30กรกฎาคมลงแก่ป่ามัดเมื่ออากาศมันคึม อากาศมันคึม ไปลงเอาไปลง เอาไปลงเอาไปลงเดี๋ยว ฮีดน้ำบอกจากท้องมันจักหน่อย เบิ้งกันน่ะเบิ้งไส้มันก็น่ะลุง เอาให้ เบิ้งตัวสีงามๆมาเบิ้งกันน่ะเอา ครับ
1.5
1.59เขาสิเล่นไส้ได้แล้วนี่ เล่น
ปลาลง
ปลา 1.5 ปลาจิก
อันนี้ปลากิ๊กปลากิ๊ก
ครับ ปลารุ่นนี้ก็หลาย มาปลานี่สิไปตักมา เริ่มมือวันที่9วันอาทิตย์ที่9เปิดแน่นอน เปิดแน่นอนวันที่9เอาลงมา อัพ อ๋อ ฝนตกแดดออกฟ้าห้องบ่สนวันที่9เปิดแน่นอน คนหน่อยคนหลายรางวัลบ่ลง รางวัลบ่ลด แจกอย่างเดียว
Better days, yeah.
So says I'm near. It's hard to find identity when you're the king of men. If I can get through this, I can get through anything.
เอา
If I can make it through this,
ปลา กินไปเทียละ10 ตัว ไปเทียละ10 ตัว
I can get through anything.
เอาลงหลายร้อยแล้วมื้อนี้ เอาลงเป็นพันตัวแล้ว
Get through anything.
โอ้
If I can make it through this, I promise you, I promise you. It could be much worse, yeah. But the calm is close. Tomorrow's not a reason for today to let go. If I can get through this, I can get through anything. If I can make it through this, I can get through anything. If I can get through this, I can get through anything. If I can make it through this, I promise you, I promise you.
โอ้ ไอ้น้ำมันนะลูก น้ำบ่ เอา ครับ กินทั้งนั้น เสี้ยนปลาจีนเสียเริ่ม เป็นแบบกินเป็นปลาตั้งประเทศไปเลย
Get through that. If you cut me wide open, I can cut your thumb back. You come and I'm leaving, I might never be back. I know it's not easy, it's a matter of fact, yeah. If I can get through that, I can get through anything. If I can make it through that, oh, I can get through, I can get through that.
นี่ละปลาจีนล้วนๆ แม่นี่เอาปลาตั้งประเทศมา เบิ่งครับของแท้ครับพี่น้องเรียกร้องหาปลาจีน ครับบ่อนี่บ่อปลาจีน ไปเอาปลาจีนมาโดยเฉพาะ อีกเดือนหนึ่ง2 เดือนเล่นได้แล้วปลาทุ่มนี่เอาไปลงเอาไปลง เอาไปลงไว้ให้พี่น้องเซียนปลาจีนมาเล่น ของเที่ยวที่แล้วปลายี่สกหลาย ยี่สกเดือดปลาจีนก็ที่กระหึ่มละก็ไปนี่ ปล่อยลงเลย
คือใส่ใหญ่งามดีแท้เว้ย
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba,
ไปแล้ว
cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
รีดออก
¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude
โอ้ยหนักหนักหนัก เอาตกตก ปลานิล ปลาจีนก็หลายเอายี่สกก็เยอะ เอา นวลจันทร์ก็มีนวลจันทร์ ปลาจีนปลาร่วมเอายี่สกนวลจันทร์ ใส่กีดื้อ ใส่กีดื้อเอายี่สกตัวนั้นมาโชกกันนะ <coughs> ใส่กำลังกีดื้อนี่ไหม นี่ โลกกลัวๆนี่แหละเอ้าไปไปไปมันกำลังหาเอาละเอาละ
No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro.
ลงลง โอ้ เป็นง่ายๆเด้อ เพื่อเหตุให้มันถือใจคน ลำบากแสนเหลือเกิน นั่นเบิ่งดู ทายเอาทายเอา ปลายี่สก ยี่สกแดง นี่แหละครับยี่สกแดง ของแท้แน่นอน ไปเอาตกอีกแล้ว
ไปไป
เอาไปลงเอาไปลง
โอ้ ยี่สกหลายเด้อ
ยี่สกหลาย
Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro.
Career, me and the rest of the family here singing Where'd You Go?
ยี่สกกิโล พ่อ <coughs> วางเลยลง สวย ใส่งาม
I want you to know it's a little fucked up that I'm stuck here waiting, no longer debating, tired of sitting and hating and making these excuses for why you're not around and feeling so useless. It seems one thing has been true all along. You don't really know what you got till it's gone. I guess I've had it with you and your career. When you come back, I won't be here and you can sing it.
เอายิงขึ้นมา ลบห้าม อ๋อ
ไปไป
When you made me that initial batch of songs, I was like, that's the shit right there.
Holla. <laughs>